พันคน
นี่นะครับ บรรยากาศตอนบ่าย ทำกับข้าว พ่อครัวกำลังทำครับ พ่อครัวสายป่า
ยาวไปครับผมพี่น้อง ยาวไป ต้มไก่ครับ ต้มไก่ เมนูมื้อนี้ต้มไก่ครับ
นี่ครับ ทับที่อยู่ นู่นครับ โคก
มันนะ แต่ผมว่าถ้าขับรอบนี้ผมจะซื้ออุปกรณ์เยอะนะ เพราะการ์ดอกรองเท้าให้มันพร้อมๆ กลัวล้มอีกจะตายเลย การ์ดอกก็รองเท้า ไอ้หมวกกันน็อกก็ได้
นี่ครับ วัตถุดิบอยู่ในตู้ เพราะไม่มีตู้เย็น อยู่ในป่าในสวน สวนยูคา สวนปาล์ม
คันเอนดูโรกับแข่งคันเดียวกันเลยบ่ ขับเล่นกับดีแข่ง
นู่นครับ โคกอยู่ไกลๆ นะ
ใครรู้ทำเป็นไม่แพงเลย หมดแย่งกันแล้ว
คุณพี่น้องโคกอยู่พุ่นครับ
เพราะว่าที่ถ่ายการเป็นอยู่ การทำครัว การ
จอดครับ
นี่แหละครับ กำลังตำเครื่องครับ
ข่าตะไคร้ก็ไม่มีไง เอาเท่าที่มีนะครับ ตำนี่ละ อยู่ป่าเนาะ นี่เลย
ทำไมมันจะหันหัวไปแต่ทางโน้นเลยเนี่ย ไม้ไหนครับ ไม้ซาวนะบ่ ไม้ซาวอยู่ทางพุ้น เดี๋ยวไปเอาให้ครับ